คนที่เกิดในวันอังคารนะครับ ประจำเดือนธันวาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็เป็น สิ้นปีพอดีนะ เดี๋ยวแอดมินจะมาเปิดไพ่ออราเคิลนะครับ มาดูเหตุการณ์ว่ามันจะมีเหตุการณ์บอกเตือนอะไรกับ ของท่านบ้างของคนที่เกิดในวันอังคารนี้นะครับ แอดมินขอนะครับให้คนที่เกิดในวันอังคารเนี่ยตั้งใจตั้งจิตนะครับ ให้เป็นสมาธินะ สัก สามสิบ วินาทีนะครับ เพื่อความแม่นยำของไพ่ที่จะบอกออกมานะ ตั้งจิตให้เป็นสมาธินะครับ มาครับ เราก็มาดูนะ ในส่วนของคนที่เกิดในวันอังคารกัน ก่อนแอดมินจะเปิดไพ่นะครับ ก็ขออวยพรนะ ให้คนที่เกิดในวันอังคารนี้โชคดีนะครับ ทั้งการงานการเงินความรักโชคลาภและสุขภาพนะ อ่ะ เราไม่เสียเวลาแล้ว เรามาดูกันเลยว่า ไพ่เตือนบอกกล่าวของคุณในเดือนธันวาคมนี้ของคนวันอังคารนี้มีอะไรบ้างนะ เรามาดูไพ่ใบแรกกันเหตุการณ์จะเกิดขึ้นไหม ไพ่ใบแรกโอ้เปรต นะครับ เห็นชัดไหม เราจะเห็นว่าเป็นภาพของเปรตนะครับ มีเปรตอยู่สองตนเลย แล้วก็เป็นอีกา อีเปรตใช่ไหมอีแร้งอ่าไม่ใช่อีกากำลังแบบ ควักไส้ออกมากินเนี่ยนะครับนะแล้วก็จะเป็นด้านหลังก็จะเป็นรูปของวัดอ่าใบนี้มันสื่อถึงอะไรนะครับ มันจะมีคำสุภาษิตโบราณไหมที่อะไรมา เขาเรียกอะไรอะ สาวไส้ให้กากินอ่ะเปรตอ่าสาวไส้ให้กากินใช่ไหมแต่ไม่อีแร้งนะตรงเนี้ยเราเห็นว่าเมื่ออีแร้งเนี่ยควักไส้ออกมา อ่าตอนนี้นะครับแอดมินอยากจะพูดบอกกล่าว บอกเตือนแก่คนวันอังคารนะครับ เรื่องใดก็แล้วแต่เนี่ยนะ ที่มันเป็นความลับนะครับของตัวคุณเองอะนะหรือความลับระหว่างคนสองคนระหว่างคุณระหว่างแฟนคุณหรือเรื่องของในครอบครัวนะครับที่ไม่ควรจะให้บุคคลอื่นรู้นะ คุณไม่จำเป็นนะครับคุณอย่าไปเล่าไปพูดไปอะไรให้ใครเขาฟังนะไม่งั้นน่ะ ไอ้สิ่งที่คุณทำอะไรมามีปัญหาอะไรกับใครคนนั้นคนนี้มาหรือโดยเฉพาะเรื่องของระหว่างสามีภรรยาที่มีปัญหาทะเลาะกันเนี่ย เวลาคุณไปปรึกษาไปพูดกับคนนั้นคนนี้เนี่ยคนภายนอกเขาไม่ได้แบบ อะไรคุณให้หรอกเขาก็จะเอาเรื่องของคุณเนี่ยนะครับไปพูดจาไปบอกกล่าวคนต่อๆไปเนี่ยแล้วมันจะทำให้แบบ คุณและแฟนของคุณหรือว่าคนในครอบครัวนะครับที่มีความเกี่ยวเนื่องกับคุณเนี่ยที่ จะถูกมองในทางที่ไม่ดีนะ เขาเรียกว่าอะไรนะมันมีคำหนึ่งใช่ไหมแอดมินพูดผิดขอโทษนะเขาเรียกว่าไฟในอย่านำออกถูกใช่ไหมนั่นแหละตรงนี้มันมีเหตุการณ์ที่บ่งบอกมาว่าคุณเนี่ย อาจจะถูกคนอื่นเนี่ยเอาเรื่องราวปัญหาภายในของคุณเนี่ยเอาไปเอาไปเล่าไปบอกไปต่อนะครับมันไม่ใช่เรื่องส่วนตัวเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของธุรกิจด้วยนะครับความลับของธุรกิจนี่สำคัญนะหรืองานอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเรื่องของความลับของคนในองค์กรเนี่ยคุณไม่ควรจะไปพูด เออต่างสถานที่ไปพูดให้คนนอกฟังที่ไม่ได้เกี่ยวกับองค์กรของคุณที่ไม่ได้เกี่ยวกับบริษัทด้วยตรงนี้แอดมินก็จะฝากไว้เพราะมันมีปัญหานี้เกิดมาแล้วนะ ถึงขั้นเสื่อมเสียบางคนเนี่ยถึงขั้นต้องฟ้องร้องกันเลยนะครับ ฉะนั้นไฟในอย่านำออกนะครับตรงนี้แอดมินก็อยากจะบอกเอาไว้เตือนๆด้วยความเป็นห่วงเนี่ยไพ่ใบนี้ขึ้นมาเนี่ยตัวคุณอาจจะไม่ได้ตั้งใจหรอกเอาเรื่องเอาเรื่องราวบางเรื่องเนี่ยไปพูดไปเล่าบอกเขาบางทีเนี่ยคุณแม่งอึดอัดใจไงอยากจะหาที่ระบายที่อะไรเพราะเราไม่รู้ว่าคนที่เขารับฟังเราเนี่ย เขาจะสามารถเก็บความลับเราอยู่หรือไม่ถ้าเขาเก็บความลับเราไม่อยู่นะเว้ยเอาเรื่องเราไปพูดเอาไปโพธนาตรงเนี้ยคุณแม่งเสียเองอะแล้วคนที่แบบ เกี่ยวเนื่องกับคุณเขาจะเสียหายไปด้วยฉะนั้นก็ เออระมัดระวังควรจะเก็บความลับให้อยู่นะครับอย่าไปพูดอย่าไปบอกอย่าไปเล่าว่าใครฟังถ้าไม่สบายใจเนี่ยควรคุยเปิดใจกับคนที่เป็นคู่กรณีกับคุณเองไม่ว่าจะเป็นสามีภรรยาแฟนหรือคนในครอบครัวหรือคนในองค์กรที่มีปัญหาด้วยกันนะแอดมินฝากเอาไว้นะครับเรามาดูไพ่ใบที่สองนิดนึง ไพ่ใบที่สองมาเลยนั่น อ่าเถียงมันชอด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 เลยอ่าอ่าเป็นภาพสุนัขใช่ไหมแล้วหลังเป็นรูปสัตว์สุนัขแล้วก็หมาป่าจิ้งจอกสุนัขแล้วก็งู ชอดชอดด่าไปด่ากันมามีปากมีเสียงจะจะตบกันเนี่ยจะมีเรื่องมีราวทะเลาะวิวาทเห็นไหม ก็เดือนนี้นะครับคนวันอังคารก็เตือนนะการมีปากมีเสียงรุนแรงการทะเลาะวิวาทมีโอกาสเกิดขึ้นนะครับนะดูจากไพ่เลยเนี่ยในรูปเนี้ยถึงขั้นที่เกือบจะลงไม้ลงมือกันได้ฉะนั้น เออช่วงเนี้ยเศรษฐกิจก็แย่นะครับสภาพสังคมอะไรคนแม่งก็อารมณ์ร้อนกันหมดอ่าคุณก็เห็นข่าวใช่ไหม ที่ออกข่าวกันเนี่ยที่อะไรนะ อ่าแค่นั่งมองหน้ากันก็เตะก้านคอแล้วเนี่ยเห็นไหมที่แบบ ไปเข้าใจผิดว่ามองหน้าไอ้ไอ้คนไอ้ฝ่ายมองหน้าก็จะเผลอก็เดินไปเตะก้านคออะไรเห็นไหมแล้วก็ข่าวฆ่ากันตายแทงกันตายนี่ก็เยอะนะครับฉะนั้นก็ขอให้คุณใจร่มๆนะอย่าไปใจร้อนอย่าไปอะไรนะครับทำให้ใจเย็นๆเข้าไว้นะไม่งั้นเนี่ย โทสะมันเกิดขึ้นง่ายเวลาพูดอะไรกันแล้วแต่ก็แอดมินพูดเสมอว่าเวลาจะคุยจะอะไรเนี่ยหัดเอาใจเขามาใส่ใจเรานะครับนะแล้วก็หัด มีสติก่อนที่จะพูดออกไปไม่งั้นเนี่ยก็จะเกิดปัญหาขึ้นได้เนี่ยเห็นไหมมีการทะเลาะเบาะแวงพูดกันแล้วไม่เข้าหูบางทีเนี่ยเราคุยอะไรออกไปเนี่ยเราไม่ได้มีเจตนาหรอกนะครับมันเป็นตัวของเราบางทีเราพูดไม่คิดไงเราไม่รู้ว่าสิ่งที่เราพูดไปเนี่ย มันอาจไปกระทบจิตกระทบใจเขาให้เขาเกิดความไม่สบายเนื้อ ไม่ไม่สบายใจได้แล้วก็เกิดอาจจะมีปัญหา ต่อล้อต่อเถียงกลายเป็นทะเลาะเบาะแว้งวิวาทกันรุนแรงจนถึงขั้นมองหน้ากันไม่ติดหรือเลิกคบกันก็ได้นะครับตรงนี้ก็ระมัดระวังนิดนึงในเดือนนี้นะครับเรื่องคำพูดคำจานะของคนวันอังคารนะครับ เรามาดูกันในใบเตือนสุดท้ายอ่ะมีอะไรบ้าง โชคดีพาณิชย์อ่ะใบนี้มันจะมีนัยยะนะ โชคดีพาณิชย์ในรูปเราจะเห็นว่าอ่าก็มีคนมากราบไหว้พระนะกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมในรูปก็จะมีอะไรอ่าเนี่ยมีเหมือนมีพระพิฆเนศนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็พุทธรูปนะ ก็มากราบเหมือนขอโชคขอลาภขอหวยงั้นแหละขอให้โชคดีการงานเจริญรุ่งเรืองเนี่ยไพ่ใบนี้มันจะสื่อยังไงนะ ในช่วงนี้นะครับ ตัวคนวันอังคารแอดมินมองว่าตัวคุณเนี่ยอาจจะมีโชคมีลาภเข้ามานะ โชคลาภอาจจะการเสี่ยงก็ได้เช่นซื้อหวย ซื้อลอตเตอรี่นะตรงนี้ก็ ซื้อได้นะเพราะแอดมินดูว่าอาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับโชคเข้ามาบ้างนะครับตรงนี้เหมือนคุณไปขอพรขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยให้ได้โชคได้ลาภได้เงินได้ทองหรือมีตำแหน่งหน้าที่การงานเลื่อนเนี่ยเขาเรียกว่ามันจะมีโชคเข้ามาในช่วงนี้ยังไงแอดมินก็พูดเสมอนะว่า เราเล่นหวยซื้อลอตเตอรี่เนี่ยเราอย่าไปจริงจังกับมันเอาแค่พอประมาณพอหอมปากหอมคอพอนะครับเอาแค่พอแบบ เอามาเป็น ค่าน้ำค่าไฟค่ากับข้าวอะนะ ค่าค่ากินค่าใช้หรือค่าเสื้อผ้าให้เราอยากได้เอาแค่นั้นพอนะครับ ห้าสิบบาทร้อย สองร้อย สามร้อยไม่เกินนี้เอาพอแล้วนะอย่าไปหักโหมมันอย่าอย่าอย่าไปทุ่มเทมากนะครับมันเป็น มันก็เหมือนการพนันนะนะเอาแค่ว่าพอเรามีโชคมีลาภมาจับจ่ายใช้สอยให้เรา มีกินมีใช้ก็โอเคแล้วจะมีโชคลาภเข้ามานะครับตรงนี้นะแล้วเรื่องการงานอะไรที่มีการติดต่อการเจรจาตรงนี้แอดมินมองแล้วว่ามันจะ เป็นช่วงขาขึ้นของคนวันอังคารด้วยตรงนี้การติดต่อการเจรจาก็ราบรื่นนะครับไม่มีปัญหาอะไรนะถึงมีปัญหาก็มีน้อยมากและปัญหาส่วนใหญ่ตัวคุณชาววันอังคารเองเนี่ยก็จะสามารถ เคลียร์ไปได้อย่างเรียบร้อยนะครับนะอันนี้ก็มีบอกกล่าวกันไว้นะครับนี่ก็เป็นคำทำนายนะสั้น บอกกล่าวก็สามใบของคนที่เกิดในวันอังคารนี้นะครับยังไงก็ใจเย็นๆนะครับแล้วก็ปัญหาไฟในเนี่ยอย่านำออกนะเรื่องราวส่วนตัวอะไรของเราเนี่ยที่เราแบบ เอออย่าไปพูดอย่าไปอะไรกับคนนอกมากเขาจะเอาเรื่องราวเนี่ยไปกล่าวไปโพธนาอะไรนะครับแล้วก็เรื่องโชคลาภก็จะมีเข้ามาแต่ก็เอาแค่พอหอมปากหอมคอนะอย่าไปจริงจังจริงอย่าไปทุ่มเทอะไรกับมันมากโอเคนะครับอันนี้ก็เป็นคำทำนายไพ่เหตุการณ์ของคนที่เกิดในวันอังคารนะประจำเดือนธันวาคมปีพุทธศักราช ประจำเดือนธันวาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ก็ยังไงก็แอดมินก็ขออวยพรขอให้คนในวันอังคารนี้โชคดีทุกคนนะครับคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดทั้งการงานการเงินความรักโชคลาภขอให้ทุกคนสมปรารถนานะครับและพบกันใหม่ในเดือนหน้าครับ สวัสดีครับ